สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเช้าข่าวข้นคนข่าวเช้านะคะเมื่อวานนี้
ต้องวิเคราะห์กันใหญ่โตแล้วล่ะฮะเพราะว่าการที่เยอรมันได้เบียดแชมป์เก่าแล้วก็แชมป์ฟุตบอลโลกขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งอย่าเพิ่งทำหน้าเหมือนกับแบบน้ำเต้าหู้บูดสิฮะ ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งครั้งนี้เนี่ยมันต้องวิเคราะห์กันแล้วฮะ
ค่ะ
ต้องเดี๋ยวต้อง
เป็นแรงกดดันไหมมากเกินไปไหมสำหรับเด็กๆชุดนี้
ไม่นะโอ้ยระดับนี้แล้ว
เด็กสุดในทัวร์นาเมนต์เลยนะอายุเฉลี่ย
ไม่มีแล้ว ใช่ฮะ 24.6 24.6 เด็กสุดหนุ่มสุดนะฮะแต่ว่ามันคึกมาก เดี๋ยวต้องวิเคราะห์กันเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเพราะเมื่อวานนี้ก็พักใช่ไหมไม่มีฟุตบอลยูโรให้ดูก็นอนกันเต็มอิ่มยกเว้นพวกที่ไป
ใช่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 
ก่อเรื่องไปกินข้าวต้มตีกันหรือว่าอะไรกันอันนั้นก็แล้วแต่อ่ะ
เยอะด้วยนะ
โอเคผมหมดเรื่องพูดแล้ว
เยอรมัน
รออีกทีวิเคราะห์ช่วงกีฬา
เยอรมันหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวมาอีกทีช่วงนั้น
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วข่าวช่วงแรกที่เราจะพูดนะคะคุณผู้ชมเป็นข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็เป็นข่าวอาชญากรรมซะเป็นส่วนใหญ่เน้นเริ่มจากข่าวซึ่งเป็นอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะประมาณ 4 ทุ่ม 20 นาทีที่ผ่านมา